แต่ว่าได้กลับมาแต่ฝั่งไทยลืมกันเนาะ
จะหายงามมันนี่
เฮาแม่ให้บ่
มีขยืมยื
อืม
ปาดว่าคุยเป็นลูก หายยังนะ
เป็นได้ไดแม่ความรู้สึกน่ะ
ไปบ่คือไป ฮะไปบ่ ต้องให้แต่เขาได้เห็นหมอก็ไว้บายคนนี่ บายคนบ่
แม่สิได้ไปฝั่งไทยอะให้บ่
ให้ดีใจบ่คือเจ็บใจนะ อย่าให้อย่าไม่ได้ไป
เอ้าดีใจหั้นแหล้วเนาะลูกสิได้ไปปิ่นปัวแล้วไผสิเสียใจ
ดีใจหั่นแหละไผสิเสียใจเนาะ แล้วว่าบ่ออกเลยนะ ตื่นเต้นตันใจยั่วได้ไหม
ยั่วเอาแม่แหละเนาะไผเสียนั่น
กอดแม่ได้ไหม อืม ก็โอเค พี่น้องเนาะเฮาก็มาเฮือนน้องเต้า กับบ่าวพามีคือเก่าสบายดีเด้อโดย ก็มาอัปเดตเยี่ยมยามอาการของเพิ่นเนาะ
โดยว่า
เมื่อคืนคือว่าเว้าหลายแท้
โดย อาการเพิ่นสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็ไปเอาบันไดมาให้เพิ่น
แมนแมน แมน
โดยไปเด้ขึ้นไปหาเพิ่นนำกันพี่น้องเอ้ย
ปะ โดยโดยอ่ามื้อนี้คือยังบ่เห็นไผมาเนาะหรือว่ามาไปแล้วบ่ โอ้ขี้ฝุ่นเพิ่น ใช่อะนะ
เพิ่นเห็นนำคลิปบ่เตียงเพิ่นว่า
เออแม่นอยู่ข้อยก็เห็นอยู่
สามแปดห้า
มันบัดออกเจ็ดแปดห้ามื้อนั้นเนาะไป
แม่น
บัดบัดบัดนางบอกเฮาผัดเพี้ยนเบิดเนาะ
โดย มานำกันกับสาวบุญตาพี่น้องสบายดีเด้อ
โดย โดยสบายดี
โดยสาวลุงพรมานำหลัง
โอ้ โดย
จะขึ้นไปนำกันพี่น้องเอ้ย
อันนี้ขั้นใดนี่ก็คือว่ามันก็อยากยาวแน่เนาะก็ ถือว่าโอเคอยู่ดอกเนาะบ่าวพามีเนาะ อ๋อ มันบ่กว้างเนาะบ่าวพามีเนาะมันจะหลุดหน่อยนึง อืมโดยโดยก็บ่เป็นหยังพี่น้องเนาะดีกว่าอันเก่าใช้อันเก่าเพิ่นปุ๊
ป้าแล้ว โดย
<laughs> ไปแล้วไปขึ้นไปเบิ่งทางน้องเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย อืมใช้ทางแม่สบายดี โดยข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้ โดยทางไหนเด้น้องมะนาวเฮา ว้าสบายดีบ่คืองามแท้นี่ไปแต่งให้นะนาง อืมโดยโดยโอ้บ่าวพามี
ได
ดิ
สบายดีเด้อสาวเต้า
ไม่ได้คือญาติบ่
อืม ย่านหั่นแหละเนาะอืม
อ้ายังจื้ออยู่ บ่ได้ย้านเลยย้านอีหยัง
อืม เอามาให้เพิ่นกันเนาะ
สาวเต้า
อืมอย่าดึกถิ่มเด้อ ถ้าบ่ดึกจะเถือกเนาะ
เย็นบ่
โอ้เพิ่นได้แฟนใหม่บ่
อวยไหมพัดลมอวยเห็นปิน
จะได้แฟนใหม่บ่
เห็นปิน ไป
ได้แฟนใหม่
เด้แฟนและพัดลมนี่เพิ่นเอิ้นนะ
<laughs> อืมแต่งตัวงามกว่าเราอีก
ไปเอ
เพิ่นนั่นแหละ
อ ใส่เสื้อปีใหม่สองพัน
สิบแปดโอ้ย
สิบแปดเนาะ
อืม
อืมอืมอืมซื้อขนมมาฝากตัวเรามัก
เลย
อืมใจเด้อ
กินนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
อันนี้มักอยู่บ่ อ่ะจันน้องละ
อ่ะ
เฮ็ดได้เอา โดย อ้าว โดย
นี่ถือไว้ในใกล้นะปะ
ยิบใส่ข้อเสือนี่ล่ะ
เนี่ยไว้ก็ได้
โดยยันเจ้าข้านถือเนาะ ว่าลงว่าขนมว่าไปกินของหอยได้เนาะ
แม่น
มันน้อยได้ไหมข่อยหนัง อืม
ไผมาวะ
ใครมา
เราไปหาบางคนมา
ใครสิมาน่ะ
อืม
ที่ไปที่คือมึงกินที่มาจอดรถกินนี่เลย
เออแม่นอยู่เสียงปากเพิ่นอยู่บ่พอพามี
แม่นบ่
อืม
ไปเด้อ
พี่กึม
มีเจ๊กึมอยู่
เดี๋ยวไปส่งกินนี่ได้
มีคนมาหาบ่
ฮะ
สิ
มีคนมาหาบ่ เอฟ ซี บ่
ไทยว่าชิมาหา
เอ
เออ
อ
คนไทย
เอฟ ซี ฝั่งไทยสิมาหาเพิ่น
โดย
กินข้าวเช้าหรือบ่มื้อนี้ฮะ
กินเลย
อืม
กินกันก็แซ่บบ่
มากินลองเบิ่ง
กินเลิศกินเลิศ อืม แซ่บอยู่บ่
ยังบ่ได้กิน
ขนมแบบใหม่
โอ้ย <laughs> ข่อยลือแล้วบัดนี้
มาชิมมึงเลย
เออเบิ่งจานชิมกะชิม
มาชิม
เดี๋ยวดิ
มาชิมมา
ขอบใจขอบใจ
ชิมก็ชิมจ้ะอ่า
อืมแซ่บแซ่บเอ้ย
อืม
ขนมยังก็ไดโนบะ
อืม
อ่านมึงดู
เนี่ยโตไว้
อ่านภาษาไทยบ่เป็นปะนะ
ให้เราอ่านมึงดูหาเราเป็นไหม
อ่านมึงดูจ้ะ ไดโนเสาร์เด้เนาะ
เนื้อเจ้า
แม่น
คอยเงาเลยค่ะ
เอายาวแล้วไดโนเสาร์เนาะ
ก็ ยาวไดโนเสาร์เนาะก็ยาวแหละ อืมถือว่าแซ่บเนาะ โอ้ถือว่าโอเคเนาะเพิ่นได้พัดลมเนาะมันร้อนแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
แม่นแม่นกลางคืนก็ผัดบ่นาง
อวยมาให้มันปิดด้วยค่ะ
ได้แต่มื้อใดอันนี้พัดลม
อืม
ให้มันปิน
นี่
บ่เอาขึ้นเทิงบ่
ให้มันสายนะว่าพอมี
บ่ ผมลง
อื
ไปได้มาเลย
ม
ยังนั่ง
ไปชิมาว่าพาไปที่นี่บ่
เพิ่นสิพาไปหาหมอบ่
มันมันสิพาไปหาหมอบ่อ๋อ
หมอสายหานสาวเต้า
หมอชบันเอายาเลยเนาะยาเบิ่นเนาะ
สวรรค์บุ
เออเราอยากไปเด้
ไปไทยอยู่ไปแล้วเลย
เออเราอยากไปไทย
ไปตามรางเด้อทำกินทอด
โอ
กินทอดกับโทร้หาว่ะ
พี่น้องก็โทรหามีบ่เบอร์
นี่รหัสนะ
ฮะ
หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ยรหัสนะ
อ๋อ รหัสหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งจักสิเอาตัวใดบัดเออคือทางเพิ่นมาแจ้งว่าสิไปปัวบ่
หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง
ไปลงไปแบบนี้นะ
อืม
อ๋อแต่ว่าทางทางทางเจ้ายังบ่ได้ปรึกษาพี่น้องบ่
หนีบเรื่องหนึ่งก็ไปก็ไม่ยากได้รหัส
ปรึกษาเนาะ
โอ
กี่คน้โทรสิฮะ บอกว่าสิโทรที่ว่าเตียงคือนี่ว่าเจ้าสิพารักษาบ่ ไม่ใช่แต่เจ้าพาไปก่อนเหมือนกันนี่ไปไปตามหลังกันนะ
โดย
แม่น
บัดเงินมันวันพระมุกลาเล่นมุกลาบ่สามพัน
น้ำพี่เตียง
แม่นแม่นมุกดา
ฝากมาหมื่นหนึ่งเจ้านี่ก็มอบให้พี่ไอ้เตียงกันนะ
เออ
พี่พาไปวันนี้เลย
โอ
บุญเมียบ่แน่ว่านี่ก็เพิ่นมอบให้ได้แจ็คไหม
้ โอ
มอบให้บ่เตียงกันนะ
้บ่
เจ้ามาถ่ายกับวีเท่าไหร่วันนี้
ได้คิดฮอดแล้วเนาะ
โดย
พี่พาไปตามหลัง
พาไปโดนบ่นาง
อืม
พาไปโดนบ่
เท่าเศร้าพะยัน
เออก็บ่เป็นหยังดอกมีแต่สุข
เวนยังมีโทรศัพท์เด้เขาโทรหากันได้เขาเห็นหน้ากันอยู่เนาะ
แม่นๆ เออ
อยู่มุกบ่หรือว่าอยู่ไส
คะแนนเจ้าดีเจ้าเศร้าดอกน้องเอ้ย
อยู่ประเทศไทยไปแล้ว
อ๋อเพิ่นสิไปประเทศไทยป้างเฮาแล้วบอกพามีเพิ่น
ที่ขับรถกันบัดนี้
อืม
ไปโก้กันบัดนี้
ดีให้เซาเด้อไปแล้วบัดนี้
โดย
นำมาเนี่ย ผมบ่ได้ไปอยู่เพื่อนเพิ่นน่ะ อย่าไปก็ไป
เอ้า แม่ก็ไปนำกันแล้วว่ะล่ะ
ไปก็ไปอย่าไปก็
อืมเจ้า
ดีใจบ่
อันอย่าให้แม่เด้อ
ดีใจบ่ที่ได้ไปแล้วบัดนี้
ดีใจ โดยเหรอ
อยู่
อื
สิได้เซาเนาะบัดนี้
ม สิได้เศร้าแล้วบัด
อยู่กันถาเด้อ
อืมก็ถ่ายเหรอ
ก็ไปนำกันหั้นแหล้วเนาะไผสิไปคนเดียว
อ๋อก็ไปนำกันและกับแม่เฮ้ย อืม
เราดีใจเนาะเราสิได้ ไปรักษาแล้ว
โดยดีใจน้ำเพิ่นเนาะเฮากันเนาะ
แม่นแม่น
แต่ว่า
นอนพุ่นบ่หรือว่าจั่งใดสตาร์
เออ
เออปัวจนดีบ่
อืม
เอ
หันหน้ามาทางนี้แล้วว่า
เป็นยัง
อ
หันไปหาพี่ช่างหัวเออคือว่าได้
ดีใจนำ
เพิ่นได้แฟนใหม่ก็หันหาแต่แฟนใหม่
<laughs>
หัวนะเฮาเว้าหยอกอะ
โดย
ฮะ ตูนั่นสิบ่เล่นบ่หยังบ่นะ
บ่บ่ได้อยู่นำเพิ่นเพิ่นบ่ให้ออก
อืม
อันนี้บ่อยากให้ไปเด้
คนหลายเนาะ
ปรึกษาแล้วบ่หรือว่าจั่งใด
บ่ต้องเว้าเงียบปากนะ
เออเราอยากไปอะ
เพิ่นพาไปก็ไปเดี๋ยวอยู่ยังบ่อยากอยู่ มื้อนี้มื้อเกยเนาะขี้คร้านไปดำให้ดำนะ
เออ เออแม่นอยู่ไหน <laughs> ความเพิ่นอยู่เนาะ
แม่นอยู่ อืม
เออคือว่ามาทางผู้ใหญ่ออกเบิดเนาะแม่
มื้อเลี้ยงนี่ก็ไปได้
ก็ดีคือกันเนาะพาพามีเนาะ
แม่นแม่น
กับทางน้องก็แต่เจ้ายันเจ้าเล่นไปหันไปนี่เจ้าสิบ่เล่นบ่หลัง
นั่งบ่นั่งยันมันไม่โชว์เนาะ
บ่แม่นบ่ต้องเว้าแนวนี้
โอ้ย
หมวยเว้าอืมเอาเอาฟังเพิ่นเว้าจ้ะเจ้าสิ
ฟังเจ๊กึมเว้ามีฟังมื้อนี้
อ๋อ
บ่ได้หูชานี่บ่ได้หูชา บ้าคือหนึ่งไง
ก็ฟังได้แม่เฮาจังใดก็แม่เด้อนางบ่เว้าซั่นเด้อ เพิ่นเป็นแม่เฮาเด้นี่
บ่แม่นแม่
เอา
โอ้ยสั่งว่าแท้
อืมก็ฟังเพิ่นนำได้อเฮ้ยแม่เจ๊กึมกับเจ๊กึ
คันเราบ่ไปนำเจ้าเนาะได้สิไปได้
ม เวลาอาบน้ำได้ซะแม่ได้อ เนาะ เข้าใจบ่ คันแม่บ่ไปนำเจ้าสิอาบน้ำแบบใด ไผสิฮู้จัก
แม่เฮาบ้านพีนพู้น คือกันว่าใช่กับเรานี่
จักแลบ่เห็นแม่บ้านพี่เนาะเห็นแต่นี่เนาะมาแต่ละมื้อกะ อ๋อ แต่ทางแม่ว่าได้ๆยังบ่ทันตกลง
ตรงนู้นดุมตรงนี้
โทรแล้วบ่โทรลุงแล้ว
เก่านั่นไปที่
เออนำลุงมาก่อนหน่อย
อืม
มึงจะลุงไปนำเด้เนาะ
ได้ไปอยู่ดอกเพิ่นก็รักษาให้เซาหั้นแหละเพิ่นเก่ง
อืม
แม่น
อยู่แพทย์หมอค่ะ
ไม่ไปก็หาบีพรมนี่เตะเบิด
โอ้ยพัดลมใหม่ซ้ำนะไผสิไปวีแล้วเนาะ
บ่แล้วไผสิเฮ็ดแนวนั้นเนาะเพิ่นแฮ่งให้ไปแล้วเพิ่นแฮ่งให้เซาคือแม่เจ้าก็
โดย แม่นไผสิบ่อยากให้ลูกเศร้าเนาะ
ว่าเพิ่นหาอันนั้นมาก่อนหั้นนะ
ผู้เป็นแม่เนาะ
เซาแล้วบัดนี้ก็
เย็นอยู่บ่
<laughs> เย็นหั้นแหละ
อืม
ก็สิเซาเนาะไปรักษาก็
ถือว่า มีข่าวดีได้หมดนี้เนาะ
เออข่าวดีแล้วมื้อนี้เนาะ
ข่าวดีแล้ววันนั้นอืมสิได้ไปปินไปปัวเนาะให้ดีให้เศร้ามาดำให้ดำหน้าอันนี้ก็สิเดือนเดือนยังบ่พอมี
เดือนเดือนสิบสองเดือน
เดือนหนึ่งสิฮอดเดือนสองแล้วเนาะ
เดือนสองแล้วเนาะ แม่นแม่น
เดือนหกก็ตกกาได้นางเอ้ย
พอดีแล้วจะเซาออกมาแต่พุ่นก็พอดีดำไร่ดำนาเลยเนาะสะเต้า
แม่นล่ะ โดย
<laughs> เราให้อยากไปได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ดำหน้าไว้เลย
บอก
เออ
หมูได้หนาหนึ่งตัวได้สองหนาเลย
โอ้ไวแท้เก่งอะดีเนาะ
ไว้ทีเดียวไว้อยู่ยังมันเด็ด
เออแม่นความ <laughs> เฝ้าดำเฝ้าแล้วบ่
อืม
อืม
หน้าสามทงเพชรหน้าประกง
อืม
สามทงเพชรหน้าน้ำแก้วมีเครื่องปั่นเด้
โดยโดย
ปั่นเขานะ
<laughs> เก็บมีเครื่องปั่น
อืม
ลุงเพิ่นเด้
เออ
หัวอ้วนเลย
แม่นแม่นฮู้อยู่
โดยโดย
ที่ดูสีตาลนี่นะ
อืมโดยอืมเนาะเพิ่นก็ฮู้เบิดเนาะไปนี่ก็เจ้าดีเพิ่นบ่เพิ่นเว้าจังพามานะแม่
เออเราก็ยังบ่ฮู้
อืมโดยโดยฟังไปเนาะแต่เพิ่นนี่คืออยากไปแฮงก็ดีนะว่าพอมีแต่งแล้วแม่ใส่เสื้อผ้า
ขึ้นมากกว่าปล่อยไว้แต่งเอา
<laughs>
ถุงเขาก็มีเนี่ย
เออ
อืม ไปดีเศร้าแล้วกลับมาเฮ็ดในเฮ็ดหน้าบัด
และดีเศร้าบ่แล้วจังไปพ้อกันเนาะบัดนี้
โดย
เบิ่งน้ำเพชรน้ำได้ก็เห็นอยู่โทรหาได้หากันหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง
อืม หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง
รหัส Wi-Fi บ่หรือรหัสหยัง
ฮัดนะฮัดอันเพชรไร่แล้ว
เอ
โอ้
อ
ฮัดโทรศัพท์แล้ว
หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง
อืม เดี๋ยวผม
โทรหาได้แม่นบ่
อืมพอดีแล้วมื้อนี้เลขออกได้น้องเต้าฝันอยู่บ่คือ
เขาพันเห็นหน้าคืน
ฝันเห็นหน้าหน้ายัง
หนักดวงชิลุแคมของ
อืมนาคนาคแบบพญานาคกันบ่อืม
เห็นหรือเปล่าเข้มของใกล้ฉบันนะ
เห็นเจ้าเคยไปบ่ซะ
เรื่องชิลุอะไรสีเหลืองสีเขียว
อืม
อืมอันนี้อันนี้ฟันบ่หรือว่าจังได
เนาะซับสี
เป็นฝัน
ฝัน
ฟันเห็นนาคพี่น้องเอ้ยเลขนาคไปจักเนาะ
เด็กไทยแล้วเนาะ
เออเลขไทยซ้ำวันที่สิบหกนี่แม่นบ่
เรื่องชิลุอยู่ เรื่องชิลุอยู่อ่ะ
เออบ่แม่นวันที่สามสิบเพิ่นออกก่อนได้ว่าพามีก็ได้อืมเออ
วันที่สามสิบ
มันกินคนได้น่ะ
บ่ได้ไผสิกินคนน่ะ
เนาะ
เพิ่นมีแต่ให้โชคให้ลาภอืมคันไปน้องตือก็อยู่ผู้เดียวบ่
อืมแม่เราก็ยังคิดอยู่เลยพี่น้องเอ้ยเรื่องไปนี่
สามสิบหกบ่
อื
อืมคิดหนักบ่แม่นะ
ม
ไปมื้อนี้บ่ ไปมื้อนี้บ่วะ
ให้เขาถ่ายแล้วก่อน
อืม
แจ้ง
ใช้เสื้อใหม่จ้ะนะ
ไปมื้อนี้บ่
แม่น
อืม ไปมื้อนี้
แต่มื้อนี้แต่งตัวแหละ
เตรียมเครื่องเตรียมของให้แน่
แต่งตัวแหละ
แต่งตัวกันสิไปมื้อนี้บ่
บ่บ่บ่ให้เขาถ่ายก่อนเจ้าถ่ายคลิปก่อนบ่ทันแต่งถ่ายคลิปมาแล้วลูก
อืม
เดี๋ยวจะหน่อยเพิ่นแต่งๆก็ได้บัดเพิ่นเข้ามา
อืมซะหน่อยจังแต่ง
ให้เจ้าถ่ายคลิปแล้วก่อน
เพิ่นแต่งหน้าแต่งตา
ขนม
เพิ่นสิไปได้สะกึมผู้สบายดีเด้อทาง
เพิ่น
อืม
เซากึม
อืมสบายด
สบายดีบ่บ่มี
ไปีดี
โดย
โดย
ไปมื้อนี้บ่
อยากไปแฮงได้เพิ่นนะ
กินแล้วข้าวเที่ยงนะ
ยังไม่ได้กิน
เออ
เอาคือบ่กิน
ยายาหักออกไปไปน่ะ
โอ้
อ้าว
เตรียมตัวถ่าเลย
พอว่าเตงแค่นี้
อืมงามเลยบ่ต้องแต่ง
ก็งามแล้วทำนี้นะเดี๋ยวจังหน่อยเพิ่นเข้ามาถ่ายแล้วเจ้าจังแต่งเครื่องของ
อ่ะงามแล้ว อืม
ถ่ายเพิ่นนั่นน่ะก่อน และเพิ่นไปปัวแล้วก็เศร้าแล้วบัดนี้เนาะ
แม่นแม่นแม่น อ่านปั่นอีกแล้วเจ๊คือไหม
เนาะ
แซ่บเลย
ขอบใจ
แซ่บขนมบุกี้เขาก็ได้
อืม
มาสิไปเลยให้กำลังใจ
โดย
สู้ๆเด้อ
ให้ชิม
ดีเศร้าไวๆ
โอ้เพิ่นจะเอาขนมขนมให้เฮากำลังใจเฮาเด้
เออ
พูดมาหลายเนาะ อ่ะปั่น
เออ โอ
อ่ะใหญ่เล้ยใหญ่ต่อเลย
โดยโดยโดย
อ่ะ
นะขอบใจหลายๆเด้อเด้อดีซาไว้เด้อเฮาก็เป็นกำลังใจให้เนาะเพิ่นให้กำลังใจเฮาได้ฟัง
อืม
โดย
ข้าถือมาดิ
<laughs> โอ้ยเอามาให้
ให้ข้าถือมือถือมา
สิว่าค่าบ่ซะ
ชิมมือไหนแซ่บๆเลยนะ
อืม
แซ่บขนมนี่นะ
คือสิแซ่บอยู่เนาะ
มันออกใหม่เด้
โดย
ที่บ่ได้มีแบบเนาะ
อืม
บอกพามีกะฮู้ได้อัน
สามสิบหก มันนี่สีชบเยอะนะ
ของแซ่บนี่เนาะ
ถ้าก็แต่เช้าน่ะติดเลยเนี่ย
เอองามเลย
งามใช่ไหม
ปะโถ
<laughs>
มันยังแหวนข่อยทาดกันทับติดเลยบัด
อ่า
ไปแล้วเตรียมตัวได้จ้ะนะ
ข่อยเตรียมเรียบร้อยเลย
เออเราเตรียมเลยยังแต่เจ้า
มีแต่ให้แม่จะไปเตรียมรถเสื้อผ้าหน้าแพร
เสื้อผ้าได้ เสื้อผ้า แล้วข่อยเราอยากไปน้ำ
อันนี้ อยู่
ไปให้แล้ว
อยู่ไสกึมมุกดาหารบ่หรือกรุงเทพ
อืมไปเราก็ไปกัน
ยังยังบ่ฮู้เดี๋ยวไปจะคือ
ไปบ่
หลุงมาก่อน
เอ่อ
หาลุงมาก่อน
อืม
ลุงใส่
บอกพี่น้องก่อน
บอกพี่น้องเพิ่น
อืม
พี่น้องมาร่วมกันก่อนให้ไป
ก่อน
ให้ยอมไปเบิ่งคนนี้
อืม
ใครเจ้านะ
เวยเบิ่งคนนี้ได้บ่
คนละทาง
โอ้แม่วงมานี่อยู่ไสนะเวียงจันทน์
มีจันทร์มาทำไปเฮ็ดงานได้แล้ว
โอ้ย <laughs>
พื้นหน้าจะได้ไปไทยเด้
เอ
อืม
ข้ามก็ไปแล้วบ่สิคำ
อ
อืมไป
แต่หลายคนเนาะ
อืมจะม่วน
อืม
ม่วนแล้วนี่มากก็เศร้าแล้วเลยฮะ
ไปตัวแล้วป่ะ
บ่ตัว ตัวยังผู้ใหญ่แหละข่อยข่อยรับเจกึ่มเนาะสิตัวละโลเลย
<laughs> อืม
นี่ก็เจ๊นาวติบ่
อืมเจมะนาว
อ๋อ เจ๊กึ่งกับเจ๊มาหน้าไปนำกันมานี่
พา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 ไปเที่ยวเบิ่งวัดเบิ่งว่าพาไปทำบุญทำบุญนำพ่อ
ไปเบิ่งของเนาะ
อืม เออเลยเลย <laughs>
เธอมาเตรียมเชื้อพายมึงก็ไปว่าเธอ
ไปเบิดบ่ซะ
มึงจะเผาเพื่อนแน่เนาะ
เอองัวได้ตัวหนึ่งเลย
ที่เราขนมเฮียนะถึงห้องขนมเฮีย
<laughs>
ขนมเฮีย
ยันกันน้องเฮียกันบ้าง
มึงเตือนได้เผาเพื่อนค่ะ
อืม เลย
หาเงินชื่อโทรศัพท์ก่อน
อืม
ใครก็บอกให้
อืม
แต่ก็ไปเที่ยวเลาะชื่ออยู่ฝั่งไทยพุ่นแหละมันจังงาม
โอ้ยบ่ยากนะคะน้ำเศร้านะแซ่ เอฟ ซี ซื้อให้
แม่นอยู่เนาะ อยากได้แบบใดอะจิ
บริตัวหรอปะ บริตัวบ่แบบนี้
ยันแต่เพิ่นตัว
เว้าก่อนจะจะสัมภาษณ์กับเพิ่นก่อนเลยจึงคอยจังสิเข้ามามันแล้ว
เออเออเออเอา มาเว้ากันก่อนเฮา เป็นอะไรดีใจว่าสิได้ไป
อืม
อืม
ไปบ่
ไปบ่
ว่าว่าอยากไปหายังญาติเพิ่นตัวอยู่เนาะ
ไอ้สิตัวเพิ่นบ่ตัวดอก
ญาติไผสิตัวอืม
เพิ่นพาไปแล้ว
ไป โดย
ผู้ใหญ่เพิ่นบ่ได้ตัวเฮาดอก
อืม เจ้าคิดไปเองเนาะ
บ่ได้เห็นเพิ่นแล้วบัดนี้จนเช้าบ่ได้จังมาหาเพิ่นบัดนี้
จนเช้าจากมาเด้อ
อืม
จื้อกันได้อยู่บ่บัด
ไปหาอยู่ไทยไปแล้ว
โอ้ไกลซ้ำเพิ่นไปได้เนาะ
เนาะ
โทรหาเด้อ
โดย ก็มีแต่ว่าโทรหา
โทรหากินฮอดเนาะโอ้ข้อยสิได้เบิ่งอยู่ได้นี่แหล้วข้อยก็
ส่งกำลังใจไปให้เพิ่นเนาะ โดยโดย อืมทางเฮาก็สิให้ เพิ่นกาเกียมหรือว่าทางแม่รอ
แม่นแม่นแม่นอ่ะ
รอพี่น้องก่อนเนาะ
โดยมื้อนี้เข้ามาเยี่ยมมายามพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อืม
พอดีเพิ่นก็กำลังสิไปรักษาอยู่แหละพี่น้องเอ้ย
อยู่อยู่ฝั่งไทยเนาะ
ขอให้ดีให้เซาไวๆเด้อ
อืมบ๊ายบาย
สาธุนบเอาเลยล่ะนบเอาเลย
โดยนบเอาเลยเนาะ
โดย
เออ
อืม
เดินทางปลอดภัยเด้อ พู้นแหละ
จือแต่ว่าได้กลับมาแต่ฝั่งไทยลืมกันเนาะ
จะหายงามมันนี่
เฮาแม่ให้บ่
เบคยืนยืน
อืม
ปาดว่าคุยเป็นลูก <laughs> หายยังนะ
เป็นอะไรแม่ความรู้สึกน่ะ
ไปบ่คือไป ฮะไปบ่ ต้องให้แต่เขาได้เห็นหมอก็ไว้บายคนนี่ บายคนบ่
แม่สิได้ไปฝั่งไทยอะให้บ่
ให้ดีใจบ่คือเจ็บใจนะ อย่าให้อย่าไม่ได้ไป
เอาดีใจหั้นแหละเนาะลูกสิได้ไปเป็นปัวแล้วไผสิเสียใจ
ดีใจหั่นแหละไผสิเสียใจเนาะ แล้วเว้าบ่ออกเลยนะ ตื่นเต้น
<laughs>
ยั่วเอาแม่แหละเนาะไผเสียนั่น
ตันใจยั่วนะไหม กอดแม่นะไหม อืม <laughs> โดย
โดยโดยอาจังได
อ่ะสิได้เมื่อได้สนางเด้อ
กลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
อืมอืม
โดยโดยอาเดินทางปลอดภัยเด้อแม่เด้อ
เดี๋ยวเดินทางปลอดภัยเด้ อ อ่าเป็นกำลังใจให้แม่เด้อโดยสบายด
ด้วย
สบายดี
ี โอเคพี่น้องเนาะเราก็ได้โอบรมน้ำน้องเพิ่นก็คือว่ามีทั้งเจกึมทั้งตู้ซิดเนาะเพิ่นก็สิได้พาน้องเต้าหรือน้องมะนาวสิไปหาหมออยู่ฝั่งไทยว่าซั่นเนาะ โดยก็พาไปรักษาก็ขอให้เพิ่นดีเซาไวๆเนาะพี่น้องเนาะ โดยเป็นกำลังใจให้เพิ่นเด้อพี่น้องเนาะทางแม่เพิ่นก็ให้ห้องเพิ่นก็คิดค่อย หรือว่าเราดีใจหั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ โดย โอเค พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สาวบุญตาก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเด้อเนาะพ่อแม่ให้อยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าสู่ได้ความไข้อย่าสู่มีร่ำรวยเงินทองเบิดสุขสุขคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวบุญตากล่าวคำว่าสบายดีสบายดี